บอสชาตรีว่าไง ทาเคร ส่งข้อความผ่านสื่อถึง รถถัง หลังพ่ายน็อกยกแรกศึก ONE ถือเป็นศึกซุปเปอร์ไฟท์ที่สะใจแฟนมวยชาวไทยสำหรับการชกระหว่างรถถังจิตเมืองนนท์กับทาเครเซกาวะคู่เอกในศึก ONE 172 ที่ไซตามะซูเปอร์อารีนา ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมา โดยผลการแข่งขันจบลงเพียงแค่ 1 นาที 20 วินาทีของยกแรกเท่านั้นหลังยอดมวยไทยรุ่นเล็กปิดเกมเอาชนะน็อกนักชกชาวญี่ปุ่นไปได้สุดสวยหรูต่อหน้ากองเชียร์แดนอาทิตย์อุทัย แน่นอนงานนี้สื่อญี่ปุ่นต่างผิดหวังกับผลการแข่งขันในคู่เอกเป็นอย่างมากถึงขั้นที่ถามซุปตาคิกบ็อกซิ่งวัย 33 ปีในห้องแถลงข่าวเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการรีแมตช์ถ้าถามว่าผมทำทุกอย่างเต็มที่แล้วหรือยังผมก็ยังไม่รู้ตัวเอง ตอนนี้ผมยังไม่คิดว่าจะทำอะไรต่อไป ดังนั้นผมจึงอยากขอสงบสติอารมณ์และคิดถึงเรื่องการพักสักหน่อย แต่ถ้าถามว่าผมอยากแก้มือ รถถัง หรือไม่ ผมตอบตรงนี้เลยว่าแน่นอนผมอยากแก้แค้น แต่ตอนนี้ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต นักสู้ชาวญี่ปุ่น เปิดใจ นอกจากนี้ทางด้านชาตรีศิษย์ยอดธงบอสใหญ่แห่งศึก ONE ก็ออกมาพูดหลังไฟว่า ผมไม่คิดว่าการต่อสู้ระหว่างรถถังกับทาเครจะจบลงเพียงแค่ยกเดียว ทาเครเคยบอกว่าเขาต้องการเป็นแชมป์และตัวของรถถังเองก็ต้องการเป็นแชมป์ ผมคิดว่าพวกเขาจะต้องเจอกันอีกครั้งอย่างแน่นอน บอสชาตรี กล่าวสำหรับอนาคตของทาเครเซกาวะนักคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นในเส้นทางล่าแชมป์โลก ONE น่าติดตามยิ่งนักเนื่องจากเจ้าตัวยังไม่ได้ตัดสินใจประกาศแขวนนวมอย่างเป็นทางการและความพ่ายแพ้ในไฟต์ล่าสุดทำให้เจ้าตัวยังกระหายที่จะกลับคืนสังเวียน จะแพ้เร็วไปหรือเปล่า ทาเคร คู่ชก รถถัง ตอบสื่อบ้านเกิดแบบนี้หลังมีกระแสดราม่านอกสังเวียนคือเพื่อน ทาเคร พูดไทยชัดมากถึง รถถัง หลังลงเวทีศึก ONE 172 โบนัสแตกอีก เปิดค่าตัว รถถัง ยอดมวยไทยคว่ำ ทาเคร ถึงถิ่นศึก ONE 172 จบอย่างไว รถถัง โชว์พลังกำปั้นปิดเกมน็อก ทาเคร จบแค่ยกแรกศึก ONE 172